Anime Clash ตอนนี้ก็ Clash ไปแล้วนะฮะ หายไปแล้วคนเล่นเหลือ สามสิบ คน <laughs> สวัสดีผู้สร้างสตรีทั้งหลายอยู่กูเองสิสุดหล่อคนเดิมเพิ่มเติมคือตื่นสายนะฮะอืมตื่นมาเกมปิดไปแล้วนะครับ โอ้โหกูเล่นไม่ทันได้ข่าวว่าคนที่รอตอนหกโมงเอ่อหกโมงเช้าเนี่ย มันบิดด้วยนะอืมมันบิดเป็นเจ็ดโมงใช่ไหมทุกคนกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็โอ้ยได้ว่าได้ข่าวว่าคนเล่นเข้าไปประมาณแสนห้านะผู้ชมว้าว แต่ได้ข่าวว่าบั๊กเยอะเกินแล้วก็หลายคนด่ากันว่าเกมกากครับพี่อย่าไปเล่นนะฮะคนเล่นกันเลยเหลือสามสิบไม่ใช่อะไรหรอกมันปิดนะฮะก็เกมนี้เนี่ยนะครับกูทักแอดมินไปเองเลยนะเพราะว่าเกมมันคล้ายๆ เอ เอ เนอะมึงดูหน้าเข้าเกมมันก็คล้ายๆแล้วนะครับลงวงล็อบบี้แต่ว่า gameplay เนี่ยมันไม่เหมือนนะมันไม่ใช่แนว Tower Defense ปกติเนาะมันเป็นแนวแบบคล้ายๆ LINE Rangers อะไรเงี้ยนะครับปล่อยมอนอีกฝั่งมาต่อยกันประมาณนี้นะฮะอืมก็ดูเป็นเกมแนวใหม่ดีแล้วฮะแล้วก็เว้ยมีคนทำไก่ตันกันเยอะมาก กูก็เลยสนใจนะครับอยากจะลองเล่นดูก็ไม่รู้ว่ามันจะสนุกหรือเปล่านะฮะดู store กันก่อนว้าวมี lucky กับ วี ไอ พี ด้วยซื้อเลยซื้อเลยอุดหนุนหน่อยได้ข่าวว่าเกมดีแน่นอน วี ไอ พี ก็ซื้อเลย confirm แล้วคือผมเข้าไปเล่นได้นะเพราะว่ากูมียศ tester นะท่านผู้ชมนะกูก็เลยเข้าไปเล่นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูดิเกมที่คนไทยค่อนข้างอวยเยอะนะกับเกมนี้ว่าแบบเป็นเกมที่น่าจะสนุกแน่นอนมันจะตึงหรือมันจะพังแต่ก่อนไปดูกันอย่าลืมก็เอาแบบอนิเมะดีไซน์ฮะแบบสำหรับคนชอบคอสเพลย์เข้ามาแล้วทุกคนจะเจอกับโซนต่างๆมากมายหลายอานิเมะมากเลยท่านผู้ชมฮะเดินเข้าไปใกล้ๆแบบนี้ตัวละครมันถึงจะปรากฏนะท่านผู้ชมนะถ้าไม่เดินเข้าไปใกล้ๆตัวละครมันจะไม่ขึ้นนะครับเป็นระบบการ lag ของแบบเราเองสามารถกด teleport ตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกโซนที่ต้องการได้เลยนะครับบอกฟงบอกฟูดอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะกดเข้าไปนะครับนะ warp มาได้ทันทีสามารถกด E กดทดลองใส่ดูก่อนได้นะว่าเท่หรือเปล่าถ้าถูกใจโอ้ยอยากแต่งเป็น ไอ พี อินหน้าเฮ้ยอยากซื้อจังเลย item ชิ้นนี้เอาไปเล่นเกมอื่นอย่างเงี้ยก็กดซื้อได้เลยนะฮะของทุกชิ้นที่ซื้อภายในเกมของเราสามารถเอาไปเล่นเกมอื่นได้หมดเลยเนี่ยจ้าฝากกันด้วยแล้วกันนะฮะ map Anime Design ใครชอบแต่งคอสเพลย์แบบไม่ต้องมานั่งหาของเอง map เราหาไว้ให้หมดแล้ว search ได้ทุกอย่างนะฮะ search ทงรถชื่อได้ด้วยโกจงโกโจ warp ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับสบายขนาดนี้มึงจะเอาอะไรอีกพร้อมแล้วเข้าเกมกากกันเลยดีกว่า let's go ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดีไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสีออสตุยยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เข้ามาภายในเกมแล้วท่านผู้ชมครับแต่ว่ากูหาปุ่มปิดเสียงไม่เจอกดตั้งค่าแล้วหาดูมีแต่ mute sound effect และจะให้กู mute sound effect ทำไมเดี๋ยวกูอยาก mute music พี่ music เออ <laughs> เสียงเพลงอยู่ไหนพี่ชายนี่คืออะไรออนี่ play profile ฮะสามารถดูได้ด้วยนะครับตรงนี้มี store นะฮะ game pass เราซื้อไปแล้วมี bundle นะฮะแล้วก็เอ่อ product นะครับ หาหลอกแดกตัง <laughs> quest นะฮะไหนมาดูได้มีอะไรบ้างเฮ้ยรูปแบบคล้ายๆ เอ เอ อยู่นะเนี่ยมี item มี unit แต่กูไม่มีอะไรเลย เพราะกูไม่ เอ เอฟ เค ไม่อะไรกับเขาเลยนะผู้ชมงั้นเราต้องไปหาตัวละครกันก่อนหรือเปล่าที่ summon ไม่มี enchant ด้วยเหรอ มี leaderboard ด้วยแต่ไม่สนใจกูมาตรงนี้ก่อนเลย ไหนมาดูตัวละครดิ ว้ยมีคนแต่งเป็นซองจินวูด้วยว้าวโคตรเท่เลยพี่อันนี้น่าจะเป็นพวก tester นะพวกยูทูบเบอร์มันเข้ามาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมอู้ ล็อบบี้สวยมากท่านผู้ชมตรงนี้มีอะไรโบลูโตะคุงมีดาบทรงดาบแชงโอ้แชงขูดแชงขูดโอ้แต่ทำไม <laughs> บางตัวเสื้อผ้าตัวละครก็ดูแปลกๆนะมึงจะเอาสมจริงขนาดนั้นเลยเหรอวะกูถามจริงเหอะดูดิ <laughs> บางตัวก็โมเดลไก่ไก่บางตัวก็โมเดลโคตรละเอียด คืออะไรกันเนี่ย <laughs> งงไปหมดแล้ว free gem free gem ชอบอยู่แล้วครับผม free gem claim reward เลย ได้มาจริงปะเนี่ยสุ่มตัวเลยละกันนะฮะโอ้มีกิลกาเมดอยู่นะผู้ชมกิลกาเมดโอ้ย <laughs> สิบรอบพันห้าเลยพี่เอารอบเดียวก่อน อือหือเป็นไงล่ะมึงคูลีลินขออีกรอบอือหือเบจิต้าหน้าไม่มีด้วย หลบลิขสิทธิ์หรือยังไงกูต้องเติมใช่ไหมเนี่ยแปดพันสี่จัดไป <laughs> เติมให้เด็กมันดูว่าแบบเกมนี้มันเกลือขนาดไหนน้อง ป้าบเลยเรียบร้อยมึงต้องมาหากูเลยแหละกิลกาเมดเพื่อนลาก โอ้โหโอ้โห อื้อหือเกลือออนไลน์โอ้โหมาเตอร์ฟักเกอร์โอ้มาเตอร์เฮ้ยเฮ้ยนารูตูนเลยวะเนี่ยทำไมหน้าตาเป็นงี้กูว่าโมเดลบางตัวมันก็กระจอกนะบางตัวมันก็ดีบางตัวมันก็กระจอกบางตัวก็ไม่มีหน้า มึงจ้างคนทำโมเดลคนเดียวไหมเนี่ยกูถามจริงไม่เหมือน เอ เอ เลย <laughs> โอเคอีกรอบมันต้องมาอะไรศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งไงเกลือแดกยับเกลือยับคือโอ้ยแทงคูด legendary มาแล้ว แทงคูดทำไมหน้าเด็กจังวะ <laughs> แทงคูดโลกไหนวะเนี่ย กูถามจริง เกมกูสุ่มมากูยังไม่รู้เลยว่าเล่นยังไงขออีกรอบคิวการไม่ต้องมานะผู้ชมหลายคนชอบดูกูสุ่มเกลืออยู่แล้วทรงนี้มันต้องออกแล้วแหละพี่ชายน้องชายเพื่อน love ยับยับ <laughs> ยับแม่ยับ ยับเลยไอโซโลโซโลมาไงวะเนี่ยซันโทโยโฮ motherfucker นี่โซโลจริงเหรอวะทำไมโซโลไม่ใส่กางเกงเมื่อกี้มึงดูดิ มึงทำโมเดลยังไงเนี่ย <laughs> กูจะบ้า เฮ้ยเกมดีนี่เหรอวะเกมที่คนอวยกันกูถามจริงโอ้ยมาแล้ว มาอะไรมาหลายรอบแล้วพวกนี้ <laughs> หมดตูดแล้วนะฮะโอเคก็รอมันเปลี่ยน bandit ใหม่แล้วกันนะฮะโอเคมาดูกันดีกว่า inventory เราโอ้โห แชงตูดนะฮะ ใส่เลยตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยโอเคใส่ไปเลยฮะตัวตึงๆนะฮะเราใส่เลยเออแชงคงแชงตูดอะไรพวกเนี้ยโอเคพร้อมเล่นกับพี่ชายเลเวลหนึ่งนั้นเนี่ยมีของครบแล้ว <laughs> ไปเลยเพ Let's go เข้าด่านเลยด่านแรกเลยพี่เล่นไงไม่รู้ easy ไว้ก่อนเลือกเลยไปเข้ามาที่ด่านแรกขอ easy ก่อนละกันนะท่านผู้ชมครับแต่ว่าทำไมเลือด เลือดหนึ่งเหรอเฮ้ยคืออะไรวะกูลงตัวอะไรได้บ้างเนี่ยเอานารูตูดก่อนละกันไปเลยพี่โอ้นี่เกมเหมือน LINE Rangers นะพี่นะเออเอาไปก่อนเลยสองตัวสามตัวสามตัวไปก่อนเลยทำไมเลือดบ้านกูมีหนึ่งเองเหรอหรือยังไงวะทำไมมันเป็นพันทับหนึ่งวะ โอเคนารูตูดเราครับผมน่าใส่ยับเลยตอนนี้เอาตัวนี้พี่ตัวนี้พี่เออสวยสวยกระทืบมาเลย อ่ะ เฮ้ยพี่ ยืนนิ่งทำไมอะ อะไรวะเนี่ยกระทืบมาเลยแมปด่านนี้ก็ค่อนข้างมืดๆนะน่าจะอ้างมาจากด่านเพนนะครับจากนารูตูดนะครับโอเคเราจะวางแชงขูดไปเลยแชงขูดตัวนี้กูดูทรงแล้วน่าจะเก่งนะฮะกระทืบแม่งเลยพี่ ฮะ โอเคโอเคเมื่อกี้มันไปยืนจูบกันอยู่ได้มึงไปยืนคุยกันเรื่องยังไงวะเอ้าแชงตูดกู แชงตูดกูตายแล้วแชงตูดกูตายแล้วน้องบ่าว เออข้ามหน่อย เออว้าวแล้วมันตุดทีเดียวเลยนี่ easy เลยเนี่ยเฮ้ย ใช่เหรอวะพี่ พี่ตัวนี้พี่พี่พี่ก่อนพี่ก่อนวิ่งมาพี่ก่อนกูจะไปลากมันได้ไหมเนี่ยอัพกงอัพเกรดได้ด้วยนะ พี่เลือดเลือดกูมีหนึ่งเองพี่ อ่ะฮะโอเคอ๋อ เพิ่มเลือด และทำไมมันเป็น เก้าร้อยแปดสิบทับหนึ่งกูไม่เข้าใจ ไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยกูเอามาท่านผู้ชม ก็อดฮิลเลอร์อะไรเนี่ยไม่รู้เอาโซโลออกมาก่อน แล้วก็นี่เลยครับผมนะวัยรุ่นแสงอาทิตย์ของเราแล้วก็แชงขูดอีกรอบนึงขอให้โอกาสแชงขูดอีกรอบนึง แล้วก็เอากรมาไว้ตรงนี้นะครับอืมกระทืบมันพี่โอ้โห เกม เกมดีเกมดีที่คุณคู่ควรจะเล่นหรือเปล่าไม่รู้แต่ฮะแต่ว่ามอนวิ่งไปทางนู้นแล้วพี่ชายมาหน่อยดักหน้าหน่อยเออกูต้องวิ่งทั้งเกมอย่างนี้มั้ยเนี่ย ว่ามันมันหนักกว่าออสตุยอีกนะเนี่ย ออสตุยไม่วิ่งเยอะขนาดนี้นะพี่แม่งเข้าฐานกูรัวๆแล้วนะครับโอเคกูจะผ่านไหมเนี่ยตาแรกแชงขูดรัวๆพี่เช็คขูดรัวๆอัปเกรดสองร้อยโอเคอัปเกรดไปก่อนนี่หลายอย่างหรืออะไรวะเนี่ย กูไม่เคยเล่น LINE Rangers ด้วยท่านผู้ชมมันเหมือนขนาดนั้นเลยเหรือวะกูถามจริงเออหลายคนบอกว่าพี่มันเหมือน LINE Rangers เลยพี่เออกูก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่น ได้ข่าวว่าเกมมันคอ collab อานิเมะเยอะเหมือนกันพี่พี่เดินมาฝั่งนี้พี่ทำไมมันดูเหนื่อยแปลกๆวะเกมเนี่ย กูเล่นเล่นแล้วมันรู้สึกเหนื่อยเด้อแล้วโซโลมึงมีตั้งสามดาบไม่ใช้มึงเอามือต่อยทำไมกูถามจริงเกม ใช่เหรอวะนี่คือเกมที่คนรอคอยเหรอวะเนี่ยกูเอานารูตูดออกมารัวๆดีกว่าท่านผู้ชมเออ นารูตูดนี่แหละตัวดีตัวเด็ดโซโลออกมาออกมาให้หมด มีใครกูเสกหมดแล้วตอนเนี้ย ไออยากสงครามวออเวนเจอร์หรือเปล่าวะเนี่ยกูถามจริงธาตุแสงตัวนี้มีธาตุแสงตัวนี้มีธาตุแสงนี่โอ้ยต่อยกันยับนะฮะอืมสงครามก็ผมยืนคุยกันเลย <laughs> โอ้สนุกมากเลยครับพี่โคตรมันเลยครับพี่ ว้าว กูจ่าบ้า เอาตายหมดแล้ว กูไม่ไหวแล้ว แบบนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่มีเงินแล้วพี่ ผมไม่มีเงินวางตัวแล้วพี่ วิ่งเข้าฐานกูหมดแล้วครับพี่ใจเย็นๆเราค่อยๆคุยกันก็ได้ พี่ชายอย่าเพิ่งวิ่งเข้าโอ้ยตัวนี้ขาติดไฟด้วยโอ้ยยับเลย หมดเลย ได้ข่าวว่าตอนแรกเลือดมอนเลือดบ้านเรามีหนึ่งด้วยนี่ใช่ไหม ใครสถาปรับเหลือหนึ่งกูถามจริง คือหลักการเกมมันจะทำให้ตัวละครของเราพัฒนาได้ยังไงวะท่านผู้ชมให้มันเก่งขึ้น คือไม่เข้าใจหลักการเกมอัพอย่างนี้เหรอ อัพอย่างนี้เหรอ ลายเซ็นกัน กะกะอัพเกรดไม่ได้เดี๋ยวร้อยแปดสิบบาทกูอัพเกรดแล้วกูกดแล้ว กดไม่ได้ <laughs> กูจะบ้าไทยอัพเกรดก่อนก็ได้ร้อยหนึ่ง อัพเกรดไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยน่าจะเป็นข้อเสียหลักในตอนนี้ฮะเกมไม่สมบูรณ์แต่เสือกอยากจะปล่อยแถมคนออนเป็นแสนแขนไม่ได้จับโอเคครั้งนี้กูจะใส่สุดท่านผู้ชมมาปกป้องฐานของเราครั้งสุดท้ายกันนะฮะ ครั้งสุดท้ายเป็นอะไร ไม่มีอะไรออกมาเลยกูเพิ่งสังเกตว่ากูมีดาบด้วยท่านผู้ชม เอาเอามาใช้ได้ไหมดาบเนี่ยดาบที่ที่เหน็บอยู่ที่เอวกูเนี่ย ฮะ มันคืออะไรของแต่งเหรอของแต่งตอนใส่ตัวละครเนี่ยเหรอไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมครับสงครามครั้งนี้นะฮะเราพ่ายแพ้ เพราะอะไรเพราะเกมมันไม่ดีหรือยังไงหรือแนวเกมที่ไม่ชัดเจนหรืออะไรโอเคหลังจากที่ผมเล่นแล้วก็รู้สึกว่า เกมมันกระจอกจริงนะตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะถ้าจะแก้เนี่ยผมว่า น่าจะต้องแก้กันทั้งเกมนะน่าจะต้องแก้เยอะเลย ดีอย่างเดียวล็อบบี้มึงแหละสวยนะฮะไปจ้างใครทำมาวะเนี่ยสวยมากใครอยากเล่นเกมนี้ ไม่รู้ว่าตอนที่คลิปนี้ปล่อยเกมมันจะกลับมาเปิดอีกครั้งหรือมันจะปิดไปเป็นเดือนหรือมันจะเป็นไปเป็นสัปดาห์หรือมันจะแป๊บเดียวเดี๋ยวกูเปิดต่อก็ไม่รู้เหมือนกันใครคิดเห็นยังไงกันแบบนี้ก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน หาเกมอื่นเล่นดีกว่า
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป